สวัสดีค่ะชาวราศีตุลคลิปความรักมาแล้วนะคะระยะเวลาการทำนายพยากรณ์ 1-2 เดือนนับจากนี้ค่ะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนค่ะคุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะก็อาจจะไม่เป๊ะปังเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ในการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเข้ามาดูกันใหม่แล้วนะคะขอกำลังใจสักนิดนึงกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะการคอมเมนต์นะคะการกดถูกใจนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยนะคะถ้าทุกท่านนะคะมีส่วนร่วมในคลิปนี้ก็เหมือนกับเป็นช่วยกระตุ้นเพิ่มยอดการผู้มองเห็นมากขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะเราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะพลังงานชาวตุลนะคะชาวตุลก็คือชาวธาตุลมนะคะเดือนนี้มีการปรับเปลี่ยน 1-2 เดือนนับจากนี้พลังงานของความเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะแต่เหมือนเป็นพลังงานของแดนพลังงานบวกพลังงานของความสุขสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะกำลังจะมานะคะเพราะมีทั้งไพ่ The World Temperance แล้วก็ไพ่6ไม้เท้าค่ะ น่าจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องราวของที่เราได้จบเรื่องราวอะไรเก่าๆวงจรอะไรเก่าๆสิ่งเก่าๆนะคะเพื่อก้าวข้ามผ่านไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าค่ะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะอาจจะหมายถึงในเรื่องของการงานการเงินการใช้ชีวิตนะคะอนาคตนะคะที่ดีนะคะคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขยับขยายอะไรในเรื่องราวของการงานนะคะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะหรืออาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำมีโอกาสหยิบจับถึงความก้าวหน้านะคะก็ต้องบอกว่าความอดทนความอดกลั้นนะคะความขยันของชาวตุลที่ผ่านมาไม่ได้เสียเปล่านะคะถึงบางท่านบางคนจะรู้สึกโอ้โหมาช้านะแต่ก็ดีกว่าไม่มานะคะ การรอคอยด้วยใจที่มีสติของคุณกำลังส่งผลถึงภาพรวมที่ดีสำหรับคุณด้วยค่ะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เป็นทางไกลก็ได้นะคะต่างชาติต่างประเทศนะคะเกี่ยวกับแวดวงโซเชียลออนไลน์นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยภาพรวมแล้วด้วยพลังงานของไพ่ทั้งหมดเนี่ยนะคะถือว่าเป็นพลังงานดีๆนะคะมีทั้งไพ่ราชินีถือเหรียญไพ่8เหรียญนะคะ แต่อาจจะมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่สักนิดสักหน่อยนะคะระวังหน่อยเลยล่ะระวังเยอะได้ก็ดีนะคะคือเรื่องราวของ ความขัดแย้งในรูปแบบต่างๆนะคะอาจจะเรื่องราวของอารมณ์เดิมๆของคุณด้วยนะเพราะชาวธาตุลมจริงประทานโทษคนตุลชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมานะคะบางทีอาจจะคนพูดตรงๆนะคะเป็นคนชัดเจนนะคะเป็นคนฉับมาไวมียังไงว่ามาเนี่ยบางทีก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดด้วยนะคุณเองก็พยายามปรับเปลี่ยนพลังงานตรงนี้แล้วนะคะอะไรที่มันร้อนเกินไปใจเร็วเกินไปหัวเสียจิตตกง่ายเกินไปคุณก็พยายามรู้เหมือนรู้จุดอ่อนตัวเองแล้วล่ะบางทีคนมากระตุ้นอะไรเรานะมาไฟกับเรานิดเดียวเราพร้อมไฟกลับหนักเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พยายามเคลียร์เรื่องราวของอารมณ์ตรงนี้ให้มันหายไปจากชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าไพ่เตือนมาก็ระวังค่ะคำพูดคำจาการแสดงความคิดเห็นต่างๆเพราะช่วงนี้นะคะตั้งแต่ 19 มิถุนายนเนี่ยนะคะดาวเดินวิปริตหลายดวงซึ่งจะส่งผลกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะของผู้คนได้ง่ายนะคะการแสดงความคิดเห็นในเรื่องราวของความชอบความเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามอะไรให้เป็นกลางๆเข้าไว้นะคะอย่าล้ำเส้นซึ่งกันและกันจะได้ไม่มีปัญหานะคะดังนั้นเราก็บางทีเราเป็นคนพูดตรงๆเราหวังดีสิ่งที่เราคิดอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกแต่บางทีพูดไปแล้วอาจจะกระทบคนอื่นแล้วมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องราวบานปลายใหญ่โตได้ นะคะหรือถ้าเกิดใครมาหัวร้อนใส่คุณมาไฟใส่คุณช่วงนี้ก็พยายามอโหสิกรรมแผ่เมตตาปล่อยวางไปเดินหนีไปนะคะถ้าปะทะกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความขัดแย้งจากเรื่องเล็กๆกลายไปสู่เรื่องใหญ่ได้นะถ้าใครมีประเด็นกับใครช่วงนี้ก็พยายามอย่าไปมองหน้ากันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นได้เช่นเดียวกันด้วยค่ะ ความขัดแย้งเนี่ยอาจจะเกิดระวังกับผู้คนทั้งหมดเลยนะเพื่อนครอบครัวคนที่ทำงานแม้กระทั่งกับคนรักกับแฟนหรือคนที่กำลังดู เล็งๆอะไรกันอยู่ได้ด้วยนะคะพยายามนะคะปลดปล่อยปรับสมดุลปรับใจจะดีที่สุดนะ ด้วยช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะชาวตุลเริ่มรู้ถึงความเขาเรียกพลังงานลบๆพลังงานที่ไม่ดีคุณก็พยายามจะทิ้งพลังงานเหล่านี้ไปนะคะปล่อยนะคะ temperance ปลดปล่อยนะคะ สร้างสมดุลจิตใจใหม่ทำให้จิตใจอยู่ในสมดุลขั้วบวกกับขั้วลบให้ balance แล้วก็สัมพันธ์กันนะคะพลังงาน drop ลบๆที่อยู่ในใจก็เคลียร์ทิ้งไปนะคะอะไรที่เคยหงุดหงิดไม่ทราบสาเหตุผิดหวังอะไรมารู้สึกโดดเดี่ยวหรือมีปัญหาคุณก็รู้สึกว่า พอละนะคะคงเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราน่าจะมีความสุขให้กับตัวตนของเรา ได้หรือถ้าตอนนี้ยังมีอะไรตกค้างอยู่ตอนนี้นะคะถ้าไพ่ในลักษณะแบบนี้คุณให้คุณมั่นใจและเชื่อใจได้ค่ะว่าเดี๋ยวอะไรดีๆนะคะพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆความสุขที่เกิดขึ้นจากใจของคุณจะกลับมาสู่ตัวตนของคุณได้นะคะมันก็เริ่มจากความพยายามที่คุณจะเคลียร์นะคะปรับเปลี่ยนจัดสรรนะคะให้ชีวิตตัวเองนั้นมีความสุขนะคะรังสรรค์พลังงานดีๆให้เกิดขึ้นกับในใจเราค่ะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ทีเดียวนะ ช่วงนี้ 1-2 เดือนนับจากนี้นะคะคุณเองนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเทียบให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนใหม่ๆด้วยก็ได้นะมีไพ่3ไม้นะคะและไพ่9ถ้วยค่ะผู้คนใหม่ๆนะคะพลังงานใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆนะคะถ้าใครที่ตอนนี้โสดๆอยู่หรือไม่มีใครเนี่ยช่วงในไม่ช้าไม่นานก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่คุณด้วยค่ะนะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอะไรดีๆเข้ามานะ คือตอนช่วงนี้คุณก็ไม่ได้ยึดติดกับตัวเองนะคะเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่นะคะเรียนรู้ผู้คนใหม่ๆนะคะให้โอกาสผู้คนด้วยค่ะก็น่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวตนของคุณหรือในรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะแต่ก็มันอาจยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นรอยสักเท่าไหร่นะคะหรือเป็นรูปร่างอะไรมากนักอาจจะเป็นลักษณะของการเริ่มนะคะบางคนอาจจะคุยกับคนผ่านทางโซเชียลออนไลน์นี่ก็ได้นะหรือแม้กระทั่งได้ไปเจอกันตัวเป็นๆการเข้าสังคมสมาคมต่างๆนะคะ ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณต้องพิจารณาก็ได้ว่าไตร่ตรองว่าผู้คนหลากหลายที่คุณพบเจอหรือคนที่คุณดิวอยู่ตอนเนี้ย คนไหนคือคนที่ใช่สำหรับตัวตนของคุณนะหรือคนไหนที่จะเป็นพัฒนาเป็นรูปเป็นร่างนะคะเพื่อเป็นเรื่องราวของความรักอนาคตสำหรับตัวตนของคุณได้นะ อาจจะเป็นช่วงเวลานึงที่คุณตรึกตรองตรึกคิดด้วยก็ได้นะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ ใช่หรือยังนะคะ เพราะคุณเองก็รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ดูคุณอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะคะก็เหมือนดูคุณอยู่เหมือนกันนะ อาจจะมีพวกเรื่องราวที่เกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะสนุกสนานกับชีวิตมากขึ้นนะคะพลังงานของ The Fool ค่ะความสนุกสนานความร่าเริงนะคะก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะแบกความหน้าที่ความรับผิดชอบภาระอะไรต่างๆไว้มากมายทำเพื่อคนอื่นเยอะแยะนะคะจนบางครั้งเลยลืมความสุขของตัวเองไปนะคะ 1-2 เดือนนับจากนี้คุณก็รู้สึกว่าอยากจะหาความสุขให้กับตัวตนของคุณเองอาจจะไปเที่ยวสนุกสนานกับทำตัวให้เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งหรือมี passion อะไรที่เคยอยากทำแล้วไม่ได้ทำช่วงนี้ก็คือเหมือนจะทำนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณก็บวกลบแล้วล่ะว่าฉันก็จะต้องไม่เดือดร้อนใครหรือไม่เป็นภาระให้กับใครนะคะคุณก็จะใช้ชีวิตให้มีอิสระมากขึ้นนะคะแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้ไปพบเจอคนที่ทำให้คุณสนุกด้วยก็ได้อาจจะเป็นพลังใครสักคนที่เข้ามานะคะทำให้คุณรู้สึกกลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะได้ท่องเที่ยวเดินทางได้มี passion เหมือนมาเติมจิ๊กซอว์ส่วนที่ขาดหายของคุณไปนะคะอาจจะเป็นบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวของการไปเจอกับกลุ่มเพื่อนเก่านะคะกลับไปการเป็นการรวมกลุ่มกันนะคะกลุ่มสมาคมสังคมต่างๆหรือแม้กระทั่งเพื่อนใหม่แต่ไปแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรไปแบบสบายๆนะคะมันก็เลยทำให้พลังงานมันเป็นความสนุกนะคะแล้วก็ได้ปลุกความสุขในตัวตนของคุณกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะเจออะไรที่มีความต่างกันก็ได้นะคะเช่นระหว่างคนที่คุณคุยกับผู้คนเพราะว่าคุณเองอาจจะไม่ได้ปิดกั้นตัวเองสำหรับคนที่อยากจะกลับมามีสีสันในชีวิตอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะอาจจะมีพลังงานคนหนึ่งสนุกสนานน่ารักนะคะอีกคนนึงก็อาจจะดูเป็นเหมือน hermit นะคะเป็นแบบดูแล้วมีหลักการมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนดูนิ่งๆเงียบๆนะคะแต่ว่าก็พอเราคุณมีปัญหาอะไรก็เหมือนกับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอะไรเราได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยทำให้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองนะคะ ผู้คนด้วยนะแม้กระทั่งเหมือนถ้าคุณได้ไปเจอในสังคมอะไรใหม่ๆเวลาคุณจะคบอะไรกับใครช่วงนี้เหมือนเราก็ได้เหมือนก็จะได้วางแผนนะคะหรือว่ารู้ว่าคนนี้เราต้องไปแบบไหนอะไรยังไงนะคะเพื่อจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่โอเคนะคะ ที่ผ่านมาคุณเองอาจจะอยู่กับตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เริ่มตกผลึกนะคะเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะอาจจะมีชาวตุลธาตุลมบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเอาล่ะช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะในการที่จะมีใครนะคะหรือถ้าตอนนี้คุณมีความรักหรือมีแฟนมีความสัมพันธ์อยู่ถ้ามันยังดำเนินไปได้ด้วยดีคุณก็เหมือนกับปล่อยให้มันเป็นไปแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะไม่พยายามสร้างปัญหาหรือการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่โฟกัสในเรื่องราวของอนาคตนะคะในเรื่องราวของการงานการเงินการวางรากฐานให้กับตัวตนของคุณเองด้วยค่ะ แล้วก็พยายามบอกตัวเองตลอดเลยนะคะว่าถ้าคุณต้องเลือกนะคะหรือตอนนี้กำลังดิวดูใครอยู่ออดิชั่นใครอยู่กำลังเลือกใครอยู่ก็จะไม่รีบไม่ร้อนนะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงคนคนนี้จะถูกใจคุณมากๆนะคะคุณก็จะรอเวลาค่ะไม่เอาแล้วนะคะความใจร้อน ความรีบร้อนนะคะเพราะมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดนะ ก็เหมือนที่บอกชาวตุลเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคะคุณไม่ชอบเสียเวลากับอะไรนะแต่ว่าในเรื่องราวของความรักบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าถ้าเร็วเกินไปตัดสินใจผิดทุกทีหรือถ้าจะไปคนที่เข้ามาเดือน2เดือนดีทุกคนแหละแต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างทำไมมันเปลี่ยนไปดังนั้นช่วงนี้ก็จะแบบเอาละจะขอแบบไม่มองอะไรเร็วๆแล้วนะคะจะให้ทุกอย่างมันค่อนข้างเป็นไปดีกว่าเพราะในเรื่องราวของความรักคุณก็ไม่สามารถไปควบคุมสถานการณ์อะไรต่างๆได้นะเพราะมันต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะถ้าเราไปควบคุมอะไรมากแล้วพอมันไม่ได้ตามนั้นเราก็จะรู้สึกเสียใจนะ แล้วก็อยากให้มันค่อยๆเป็นไปจะดีสักกว่าค่ะ คุณเองนะคะคุณก็อยากได้คนที่เขาเรียกว่ารับในตัวตนของคุณได้จริงๆอ่ะช่วงนี้ก็ขอรอเวลานะรอให้มันชัวร์ให้มันแน่นะคะกับสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะถึงหนึ่งในนั้นจะมีใครสักคนหรือคุณเองอาจจะหมายตาต้องใจใครไว้สักคนหนึ่งแต่คุณก็จะรู้สึกว่าค่อยๆให้มันเป็นไปเรียๆค่อยๆเข้าไปตะครุบเหยื่อดีกว่าไม่กระโจนเข้าไปอีกแล้วนะเพราะถ้าไม่เป็นไปตามนั้นคุณเองก็จะรู้สึกแย่นะคะ ลองดูพลังงานตัวตนของเขาหน่อยนะว่าพลังงานตัวตนของเขานะคะคนคนนั้นจะเป็นยังไงคนที่เข้ามานะคะหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่สื่อสารอยู่พูดคุยกันอยู่ออดิชั่นกันอยู่มันเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่10ดาบค่ะไพ่8ถ้วยนะคะไพ่7ไม้ Hangman นะจ๊ะแล้วก็9เหรียญนะคะแล้วก็ ราชาถือไม้นะคะก็ต้องบอกว่า เขาเองคนคนนี้นะคะก็น่าจะเป็นคนที่10ดาบอ่ะน่าจะเคยผ่านเรื่องราวความหลังครั้งเก่าอะไรมามากมายแล้วนะคะน่าจะมี ความเจ็บช้ำความเจ็บปวดนะคะหรือการล้มการเลิกนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วผ่านการมีคู่มาแล้วหรือเขาเองอาจจะไปจบความรักความสัมพันธ์กับใครมาแต่ก็คือจบสนิทนะคะเคลียร์สนิทนะคะหรือไปหันหลังให้กับใครมาเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องราวของประสบการณ์ในเรื่องราวความรักมาพอสมควรซึ่งก็อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของเขานะคะ ดังนั้นเองเขาเองก็ยังรู้สึกว่า ตอนนี้ เขาก็เป็นมนุษย์นะเขาก็อยากมีคนมีใครมีเหงาอยากรู้จักเพื่อนใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่เขาเองก็อาจจะยังมีความต่อต้านอยู่ในตัวเองนะคะหรือว่ายังมีความขัดแย้งในเรื่องราวของจิตใจตัวเองด้วยนะว่าจะยังไงในการเลือกตัดสินใจนะคะ คือคนคนนี้โปรไฟล์ใช้การได้ทีเดียวนะคะการงานชีวิตนะคะนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าเกี่ยวว่าเขาแล้วก็แม้กระทั่งสถานะทางการเงินนะคะก็เข้าที่เข้าทางทีเดียว ดังนั้นช่วงนี้คนที่เคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเนี่ยถามว่าเขาเหงาไหมเขาเหงาเขาอยากมีใครอยากมีคนคุยอยากเริ่มต้นแต่พอเอาอะไรที่มันลงลึกจริงๆจังๆเขาอาจจะยังหวงชีวิตโสดที่เขาเพิ่งกลับมาเป็นตอนนี้ด้วยก็ได้นะหรือบางทีเขาอาจจะเป็นเหมือนกับเบื่ออารมณ์พอคนเป็นแฟนกันแน่นๆเนี่ยมันจะมีความแบบ ยึดติดกันเกินไปเขาเบื่ออารมณ์ตรงนี้หึงหวงอารมณ์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเยอะๆนะคะการถูกควบคุม control ดังนั้นพอได้เขามาเป็นอิสระเขาก็อยากจะใช้ชีวิตให้มันเต็มที่นะคะแล้วก็ค่อยมองหามองดูนะคะคัดเลือกนะคะผู้คนเหมือนกันนะแล้วก็ยังอยากให้มันเป็นอะไรที่มันแบบ เป็นไปอะค่ะ แล้วช่วงนี้ชีวิตของเขาเองมันอาจจะมีเป้าหมายอื่นๆที่ท้าทายรอเขาอยู่นะคะแม้กระทั่งการแข่งขันในรูปแบบต่างๆนะแม้ในเรื่องสัมพันธภาพแม้กระทั่งในเรื่องราวของชีวิตในเรื่องราวของอนาคตนะคะที่เขายังต้องฝ่าฟันแล้วก็ต้องเดินไปเพื่อเป้าหมายที่เขามองเอาไว้อะความรักนะคะอาจจะจำเป็นสำหรับเขาแต่ยังไม่ได้สำคัญที่สุดนะคะดังนั้นเขาก็อยากจะให้มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ ทำสบายๆดีกว่านะ เขาเองก็อาจจะกำลังมองคุณดูอยู่ด้วยก็ได้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันโอเคไหมแต่เขาเป็นคนที่พูดเก่งนะคือไม่ใช่พูดเก่งเขาเรียกว่าพูดดีมันคนมีเสน่ห์เวลาเขาพูดหรือเขาทำแสดงอะไรมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเราก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกถึงความใส่ใจนะคะแล้วเขาก็เป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ smart ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยนะมันก็เลยเป็นเสน่ห์ด้านหนึ่งของเขาถึงหน้าตาอาจจะไม่ได้โดดเด่นที่สุดนะคะแต่การวางตัวของเขากลับทำให้รู้สึกว่าโอ้ยคนนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าค้นหาด้วยนะแล้วเขาเองก็ต้องการค้นหาคนที่ ท้าทายในเรื่องราวอารมณ์ความรู้สึกสำหรับเขาด้วยอะไรที่ง่ายเกินไปนะคะของตายเกินไปอาจจะไม่ใช่ความท้าทายที่เขาต้องการนะเล่นตัวบ้างอะไรบ้างก็อาจจะเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายที่ต้องพิชิตนะเอาทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยจ้าว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงนะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะไพ่4ถ้วยไพ่7เหรียญนะจ๊ะไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Judgment นะคะ ก็ต้องบอกว่านะอาจจะมีการเริ่มต้นแน่นอนนะคะแต่ว่าต้องบอกในเรื่องราวของความรักความรู้สึกเนี่ยมันออกแบบไม่ได้นะคะแต่มันต้องให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะไม่มีใครเขียนแพลนตรงนี้ได้เลยนะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเฝ้ามองนะคะเฝ้าดูเรียนรู้นะคะแล้วก็ จริงๆลึกๆก็อาจจะมีการหยิบยื่นไมตรีแก่กันแต่ก็ยังมีความระวังตัวอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงเวลานะให้ทุกอย่างมันตกผลึกด้วยก็ได้นะคะ แต่มีคนนึงอาจจะเป็นแบบกลัวเสียเวลาในเรื่องราวของความรักกลัวต้องรอกลัวมันไม่ใช่กลัวผิดหวังแต่เมื่อไหร่ที่คุณคิดจะมีความรักหรือมีความสัมพันธ์ในรูปแบบ ของเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะอย่ากลัวมากค่ะเพราะถ้ากลัวแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกำแพงที่ทำให้คุณอาจจะไปไม่สุดกับเรื่องราวตรงนี้นะคะแต่ก็อย่าเพิ่งผลีผลาบนะคะก็ให้ ใช้ความรู้สึกที่เป็นมีทั้งหัวใจแล้วก็เหตุผลผสมควบคู่กันไปด้วยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ